ก็โอเคครับอยู่ผมในช่อง KUY Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมวยนะครับผมก็จะเป็นเกมมวยจากอนิเมะเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียนนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับผมนี่เข้ามาก็จะเป็นฉากเปิดแบบเท่ๆนั่นเองนะผมโอ้โหเจอกับโอ้โหไอ้โหลนเกมซิ่ง เองใครเนี่ยโอเคงั้นเราก็จะมากดข้ามกันเลยนะผมนี่ก็จะเป็นชื่อเกมของเขานะผมโอเค มา เรากดข้ามมาเรียบร้อยแล้วก็มาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องนะผมที่ผมจะเล่นนะโหมดเนื้อเรื่องก็คืออันแรกนะผมนะ โอเคนะทุกคนก็ผมไปศึกษามานิดหน่อยแล้วนะผม มาผมขอเล่นแบบ easy เลยแล้วกันนะผมแบบเล่นแบบง่ายๆไปก่อนนะผมเพราะผมยังไม่เคยเล่นไงมาเรามากดไปเลยครับผม โอเค รอการดาวน์โหลดนี่ครับผมพอเราเข้ามาเรียบร้อยผมก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องแบบนี้เลยนะทุกคนดูน่าตื่นเต้นมากเลยนะผมอันนี้ก็จะเป็นฮิปโปนะผมก็โดนไอ้พวกเกเรนะผมจัดการนะผมคือแบบ โอ้โหอัดฮิปโปของเราซะน่วมเลยผมตอนนี้ก็คุณทาคามุระก็ได้มาเห็นนะผมเห็นฮิปโปแบบโดนอัดแต่คุณทาคามุระไม่นิ่งเฉยผมก็ได้จัดการไอ้พวกเด็กเกเรทั้งหลายนะผมที่ทำร้ายฮิปโปลูกรักของเรานั่นเองนะผมแล้วฮิปโปก็ตกใจมากเลยนะผมว่าเฮ้ยคนคนนี้ทำไมเก่งจังเลยวะอะไรแบบนี้นะผมและตอนนี้คุณทาคามุระก็ได้มาสอนมวยให้กับฮิปโปนั่นเองนะผมนี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะผม นะแล้วพอที่ฮิปโปได้ชกกระสอบทรายไปนะผมก็ใช้หมัดอันรุนแรงหมัดควงเขานะผมจนทุกคนในค่ายมวยต้องกับอึ้งเลยนะผมแล้วคุณทาคามุระก็ได้เห็นแล้วก็ตกใจนิดหน่อยนะผมโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรผมแล้วเขาก็ให้ดูนะผมว่านี่คือนักมวยอันดับหนึ่งนะผมต่อมานะผม ฮิปโปของเราก็ได้มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องมวยนั่นเองนะผมนะ อันนี้ก็ได้ฝึกมาอย่างแน่วแน่นะผมก็โดนฮินาตะของเรานะผมชกน่วมกันเลยทีเดียวเชียวนะผมอันนี้ก็จะเป็นคุณประธานนะผมก็ได้มาดูแววของ ฮิปโปของเรานะผมในการชกครั้งนี้ด้วยนะผมอันนี้ก็จะเป็นคุณทาคามุระก็ได้แนะนำนะผมให้กับทุกคนในค่ายดูนะผมว่า ฮิปโปของเราเก่งขนาดไหนนะผมแล้วก็ไปถูกใจคุณประธานนั่นเองนะผมประธานก็ได้ซ้อมให้แบบหนักแน่นกันเลยทีเดียวเชียวนะผมคือแบบซ้อมหนักมากเลยนะผมนะ อันนี้เขาก็คงจะดีใจมากเลยนะผมที่ได้ชกมวยนะผม อันนี้ก็จะเป็นการแก้มือนะผมก็จะเป็นคุณทาคามุระนั่นเองนะผมที่เป็นกรรมการให้นะผมมาเรามาเจอกับฮินาตะนะผมมาดูกันว่า ผมจะชนะเขาได้หรือไม่นะผม นะโอเคตอนนี้ ทาคามุระก็ได้บอกกติกาให้ทั้งสองคนได้รับทราบนั่นเองนะผมโอเคมาตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มนะผมยกที่1โอเคเริ่มแล้วผมอันนี้ก็จะเป็นการเล่นเองแล้วนะผม นะโอเคผมก็จะเป็นฮิปโปนั่นเองนะผมนะ โอเคแล้วก็ต้องหลบหมัดไปก่อนแล้วก็สวนไปนี่ไงฮุกขวาไปหนึ่งที โยกโยกหลบชกชกชกโอ้โหแยบไปแยบรัวๆผมแยบซ้ายไปรัวๆมาแล้วก็ต้องดูเชิงกันก่อนนะผมว่าฮินาตะของเราจะเป็นสไตล์ชกแบบไหนนั่นเองนะผมเอาแล้วพุ่งมาเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหแลกกันไปนะผมคนละหมัดสองหมัดเอาแล้วจังหวะนี้ผมชกซ้ายชกขวาเอาไปแล้วครับผมหลบหลบโอเคหลบก่อนหลบโยกโยกแล้วจังหวะนี้แยบซ้ายรัวๆ โอเคเขาฮุกซ้ายมา เขาฮุกซ้ายมาอีกโอเคผมก็ดันเชือกไปเอาติดเชือกเรียบร้อยผมจังหวะนี้ เขาไม่มีทางถอยโอ้โหฮุกขวาไม่โดนนะผมแต่ไม่เป็นไรแยบซ้ายไปฮุกขวาไปแต่ไม่โดนโอ้โหเกือบโดนอัปเปอร์คัตแล้วจังหวะนี้ว่าไง หลบมาแล้วใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปด้วยฮุกขวาสองรอบแต่ยังไม่โดนสักรอบนะผมเอาแล้วจังหวะนี้แยบซ้าย ฮุกขวาไปอีกหนึ่งที ฮุกซ้ายแยบ มาแยบซ้ายแยบซ้ายฮุกขวาไปเรียบร้อยผมโอ้โห จังหวะนี้ฮินาตะของเราถึงกับเซเลยทีเดียวเชียวผมเอาแล้วน็อกลงไปเป็นที่เรียบร้อยเอา นับนะผมอันนี้ก็จะเป็นการดาวครั้งที่หนึ่งของนะผม เอายืนมาไหวไหมเนี่ย ก็จะไหวไหมเนี่ยโอเคมายังได้อยู่นะผม มา เราก็ต้องดูเชิงก่อนนะผมแล้วก็ชกไปแล้วก็โยกหลบโยกหลบหน่อยมาชกด้านใต้นะผมจังหวะนี้ผมก็จะเดินเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะผมฮินาตะถึงกับได้ถอยนะผม มาแล้วจังหวะนี้ยับซ้ายรัวๆยับซ้ายยับขวายับขวาฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาโอ้โห เกือบทุกเม็ดนะผมเกือบโดนทุกเม็ดแล้วจังหวะนี้หมดยกหนึ่งไปเลยผมโอเค ไปกลับเข้ามุมนะผมนี่อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะผมในการชกนะผม นะผมก็ดูไม่ออกหรอกทุกคน มาต่อที่ยกที่สองนะผม ยกนี้จะเป็นยกที่ผมคว่ำเขาได้หรือไม่หรือจะโดนคว่ำเองนั่นเองนะผมเอาแล้วจังหวะนี้ยับซ้ายยับซ้ายรัวๆยับขวาไปยับซ้ายฮุกขวาไปโอ้โหฮุกขวาไปอีกหนึ่งที น็อกเรียบร้อยเลยนะครับผม เมื่อกี้น่าจะประมาณ 4-5 หมัดนะผมถือว่าเป็นหมัดที่แรงมากนะผมหมัดของฮิปโปเราเอาเซเซเอ้ยฮินาตะเราอยู่ทางนี้มาโอเค ตอนนี้ฮินาตะน่าจะตั้งสติได้แล้วนะผมโอเคแล้วก็จะดันเข้าหาอย่างเดียวเลยนะผมโอเคแล้วก็ดันเข้าไปและเรียบร้อยผมฮุกขวาและฮุกซ้ายแล้วก็ฮุกขวาไปอีกหนึ่งทีตามด้วยศอกแล้วก็ฮุกขวาไปอีกหนึ่งทีนะผม ยังไงต่อผมเขายังจะลุกไหวหรือไม่ เขายังจะลุกไหวหรือไม่เอาละจังหวะนี้เซเซ โอเคยังได้อยู่นะผมน็อกเป็นรอบที่3แล้วแต่เขายังไหวเอาละจังหวะนี้ผมพุ่งเข้ามา ฮุกซ้ายอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮิปโปของเราก็ชนะน็อกเลยนะผมฮินาตะของเราก็ได้พ่ายแพ้ให้กับฮิปโปตัวแรงตัวตึงนะผมที่แบบว่าหมัดโคตรจะหนักนั่นเองนะผมโอเค นั้นทุกคนต่อไปแล้วก็มาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะผม ดีผมผ่านรอบแรกมาได้นะผมนะ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นชกนะครับผมใช่ไหมวะ อาจจะเป็นการขึ้นชกนะผมในครั้งแรกของเรานะผมเป็นการชกจริงนั่นเองนะผมโอเคมา เข้ามาเรียบร้อยก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดเนื้อเรื่องอีกเช่นเคยนะผมนะอันนี้ก็จะเป็นฮินาตะนะผมฮินาตะก็จะได้ออกจากค่ายมวยของเรานะผมเพื่อไปอยู่อีกค่ายหนึ่งนะผมเพื่อจะได้เจอกันในมวยอาชีพนั่นเองนะผมโอเคต่อจากนั้นเราก็มาดูการซ้อมของคุณทาคามูระนั่นเองนะผมก็จะได้ขึ้นชกนั่นเองนะผม นะตอนนี้เขาก็กำลังจะลดน้ำหนักนั่นเองนะผมนะในหนังนะผม อันนี้ก็น่าจะอิงตามในหนังนะผมประมาณนั้น อันนี้ฮิปโปก็ได้มาดูการซ้อมนั่นเองนะผมอันนี้ก็จะเป็นการเผาผลาญ เหงื่อนั่นเองนะผมก็จะเป็นอ่างอะไรไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ นะผมน่าจะเป็นห้อง ห้องอบอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ บ้านของทาคามูระนั่นเองนะผมก็มาศึกษาเรื่องมวยนั่นเองนะครับผมตอนนี้เขาก็โทรไปหา ใครก็ไม่รู้นะผมจำชื่อไม่ได้นะผมนี่ อันนี้เขาก็สั่งอาหารมาให้ฮิปโปกินนั่นเองนะผมแล้วเขาก็กินมะเขือเทศนั่นเองนะผมเพื่อจะเป็นการลดน้ำหนักนั่นเองนะผมนะ อันนี้เขาก็อดอาหาร อยู่นะผมเพื่อจะได้ขึ้นชกในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็ตัดภาพมาที่ค่ายมวยนะผมประธานก็ได้เอาข่าวเกี่ยวกับฮินาตะมาให้ฮิปโปดูนั่นเองนะผมก็เป็นการชกชนะของเขานั่นเองนะผมวันนี้ก็มาถึงวันที่ คุณทาคามุระได้ชกนะผมก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะโอเคต่อมา ฮินาตะกับฮิปโปก็ได้มาเจอกันแล้วก็คุยกันนะผมนะ โอเคต่อมาก็จะเป็น ท่านประธานนะผมก็จะมา บอกฮิปโปนะผมให้ไปขึ้นชกนะผมอันนี้ก็จะเป็นการ ชกเพื่อคัดนักมวยนั่นเองนะผมเพื่อจะได้เป็นนักมวยอาชีพนั่นเองนะทุกคนนี่ อันนี้ก็เป็นคนที่ผมได้เจอนั่นเองนะผมมา ก็มาดูกันนะผมว่า ผมจะชนะเขาไหมนะผมอันนี้ก็จะเป็นการบอกกติกานะผมก็เช่นเคยนะผมเหมือนกับตอนที่เราชกกับฮินาตะเลยนะผม มาต่อที่รอบแรกนะผมโอเคเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องดูเชิงเขาก่อนนะผมแล้วก็พุ่งเข้าใส่เลยนะผมดูจากเชิงแล้วเขาน่าจะไม่เก่งโอ้โหชกไปเมื่อกี้หัวโยกกันเลยทีเดียวนะผม เอาแล้วทำไมเขาไม่ชกเข้าเราวะเอาแล้วจังหวะนี้แลกหมัดกันแต่ผมหลบได้โอเคหลบได้เกือบทุกหมัดโอเคหลบได้ดีเอาเรียบร้อยผมโอ้โห ดอกนี้เลือดถึงกับติดสนามเลยนะผมนะ โอเค เราก็น็อกไปแล้วหนึ่งรอบนั่นเองนะผม โอเค ลุกขึ้นมาได้ไหม โอ้โหอีกแค่วีเดียวแล้วก็จะชนะได้เลยผม มาแล้วก็ดันเข้าต่อแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงเขาน่าจะมึนๆหัวอยู่นะผมจังหวะนี้แล้วก็สวนไปแล้วจังหวะนี้ก็หลบหลบหลบโอเคชกมาแล้วก็ชกด้วยหมัดซ้าย หมัดซ้ายอีกหนึ่งทีพุ่งเข้ามา หลบก่อนดูก่อนดูเชิงก่อนนะผมนี่ฮุกขวาไปแล้วก็หลบฮุกซ้ายด้านใต้นะผมนะโอเคตรงลำตัวโอเคโอ้โหเขาอัปเปอร์คัตมาเมื่อกี้ถ้าโดนหน้าน่าจะน็อกเอาแล้วเรียบร้อยผม เจอฮุกขวาไปดอกนี้โอ้โหถึงกับเดินติดเชือกกันเลยทีเดียวนะผมอ้าว แล้วก็ชนะ โอ้โหไวเกินไหมเนี่ย นะผมแล้วก็ชนะมันที่เรียบร้อยนะผมคือแบบ easy มากเลยนะผมนะ ก็เป็นการแข่งแบบ easy ก็ต้อง easy แล้วนะผม โอเคนะทุกคน โอเค ตอนนั้นแล้วก็รับโอเคเรียบร้อยนะผม นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ถ้าอยากให้มี EP ต่อไปก็บอกผมมาได้เลยนะผมผมจะทำให้นะผม ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะผมสำหรับเกมนี้นะทุกคน ก็จะเป็นเกมใน PSP นั่นเองนะผม นะทุกคน โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า